โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile อีกแล้วนะครับผม และวันนี้เราอยู่ในการอัปเดตครั้งใหม่ล่าสุดกันอีกแล้วนะครับผม เวอร์ชัน สี่จุดสองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผม ก็เรียกได้ว่าอัปเดตกันรัวๆเลยเนาะ <laughs> ช่วงนี้อัปเดตรัวมากนะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปที่หน้าล็อบบี้กันเลยนะครับผมเนาะโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่หน้าล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ก่อนเลยนะครับผมว่าอัปเดตครั้งใหม่ล่าสุดมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับผมเนาะโอเคครับผมข้อที่หนึ่งก็คือแก้ปัญหาผู้เล่นบางคนที่ติดอยู่บนหน้าจอสีดำบน iPhone เอส อี นะครับผม ส่วนข้อที่สองคือปรับปรุงประสิทธิภาพของแผนที่ยามาโอกะนะครับผมส่วนข้อที่สามคือแก้ไขปัญหาที่ทำให้ผู้เล่นบางคนได้รับข้อผิดพลาด หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับผม เหมือนมันจะชอบขึ้นมานะ เป็นบางเครื่องนะครับผม ข้อที่สี่คือแก้ไขปัญหาที่ทำให้ไม่มีข้อผิดพลาดของเครือข่ายปรากฏขึ้นเมื่อใช้ Apple Sign In นะครับผม ก็คือคนที่ใช้ Apple Login อะ App เออเขาเรียกว่าอะไร Apple ไอ ดี ป่ะ หรือว่า Apple Login นั่นแหละ มันจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆแบบเครือข่ายขาดหายอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะแก้แล้วครับผม ส่วนข้อที่ห้าคือแก้ไขปัญหาชุดของเมคที่ขัดข้องในเกมนะครับผม น่าจะชุดบั๊กบั๊กนั่นแหละ ที่มันชอบบั๊กหัวหายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ลองดูกันเองละกันว่ามันหายหรือเปล่านะครับผมเนาะ ส่วนข้อที่หกก็คือการปรับปรุงประสิทธิภาพทั่วไปเนาะ ก็ปรับปรุงประสิทธิภาพทั่วไปหลายๆอย่างในเกมที่มันไม่ดีให้เป็นดีแทนเนาะก็อันนี้อีกข้อหนึ่งแถมให้จริงๆมีแค่หกข้อนะครับผมตามรูปนะ แต่ว่าถ้าคนที่สังเกตหรือว่าดูคลิปอัปเดตของผมบ่อยๆเนี่ย จะเห็นว่า Dead by Daylight Mobile เนี่ย ตอนเนี้ยเขาพยายามลดพื้นที่ของตัวเกมนะครับผม เพราะว่าเวอร์ชันที่แล้วอ่ะ รู้สึกจะ สามจุดแปด หรือ สามจุดเจ็ด ไม่รู้กิกะไบต์นะ เวอร์ชันนี้เหลือแค่ สามจุดหก กิกะไบต์นะครับผม แต่ว่าก็ต้องโหลดเข้าในเกมอีก หนึ่งกิกประมาณหนึ่งกิกโดยประมาณนะ ก็หลังจากอัปเดตเสร็จอะพอเรากดเข้าเกมครั้งแรกหลังจากที่เราอัปเดตอะมันจะให้เราโหลดหน้าเกมก่อนเข้ามาหน้าล็อบบี้ประมาณหนึ่งกิกนะครับผม ก็นั่นแหละ <laughs> ก็เยอะอยู่แหละ แต่ว่าเขาพยายามลดมาทีละนิดทีละนิดนะครับผม ก็รอดูไปเรื่อยๆแล้วกัน ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนของตั้งค่ากันก่อนนะครับผมว่ามีอะไรมาใหม่หรือเปล่านะครับผมเนาะในส่วนของตั้งค่านะครับผมในแถบตั้งค่าตรงนี้ไม่มีอะไร ควบคุมยังเป็นปกตินะครับผมไม่มีอะไรเนาะ ภาษา กราฟิกก็ยังเป็น สามสิบ เอฟ พี เอส เหมือนเดิมนะครับผม เครื่องผม iPhone เจ็ด Plus นะครับผม เผื่อใครไม่รู้นะ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่ามีชุดอะไรมาใหม่หรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งนะครับผม ไอ้พวกชุดฮาโลวีนที่เป็นชุดไฟเนี่ย ส่วนมากมาใน patch ที่แล้วหมดแล้วเนาะ โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูสักหนึ่งตาละกันนะครับผม ไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้จะดีกว่าเวอร์ชั่นที่ผ่านมาหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องมาลุ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวผมเอาไฟฉายไปละกัน ไม่เอาอะ เอากล่องพยาบาลไปดีกว่า มีเยอะดี เอาขวดม่วงไปด้วยอะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับ โอ้โห กว่าจะได้ห้อง รออย่างนานเลย เฮ้ย มาครับผม อะไรโควิดโควิดข้างหลังวะเนี่ย ไอคนที่สี่ <laughs> มาถึงก็โควิดเลยเหรอ เฮ้ย ใจเย็นนะ มา เดี๋ยวผมปั่นไฟกับไอ้บ้าเดวิดก่อน เออ ไอ้บ้าเดวิดอะรอ เอ้ย หัวกลวยว่ะ พีระมิดเฮด มันมาละ ไปก่อนแล้วเพื่อน โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว โอ้โห ไล่ผม ไกลๆไม่ชอบ ชอบไกลๆ เฮ้ย ทำไมต้องมาไล่ผม คนอื่นมีต้องเยอะแยะ เออ ไม่น่ากระโดดเลย วิ่งไปไหนดีวะเนี่ย โอ้โห เดินตามมาติดๆเลย แล้วผมจู๊ไม่ค่อยเป็นด้วยตัวเนี้ย วิ่งฉีกอย่างเดียวเลย ไม่ได้ ตัวนี้ผมเจอครั้งที่สาม วิ่งไปเรื่อยอะจังหวะเนี้ย
Nope.
เอ้า โดนดึงหลังเฉย อะไรครับเนี่ย
ใครเห็นก็ว่าตาย โอ้ไม่ตาย
เออ วิ่งติด
ตายดิ
โอ้โห โอ้โห เสร็จไปสองเครื่องเลยเหรอ ให้มันเอาเรื่องจังวะ เออ จะอุ้มก็รีบอุ้มปะโถไม่ต้องกลัวแทงหลัง ยังไม่มี <laughs> โอ้โหแล้วโดนแขวนใกล้กันด้วย อย่างซวยเลยเพื่อนเรามันโดนดึงหลังอะไอโควิดอะ โมได้ปั่นไฟอะ ผมไม่ได้ตั้งใจจะลากมามันต้องวิ่งมาตรงนี้มันไม่รู้จะวิ่งออกไปไหนดีอะ โอ้แล้วคราวนี้ฆาตกรแคมป์สองตัวเลยไง แน่มีกั้นทางไว้ให้ซะด้วย เพื่อนบอกอะไรครับเนี่ย เออไปช่วยนู่นก่อน ไอโควิด ไอไอโควิดไม่มองหลังใส่หูฟังหรือเปล่าไม่รู้น่ะ เอาปั่นไฟต่อแล้วผมอ่ะ โอ้โห โอ้พี่ ผมจะเฟสสองแล้วเร็วเร็ว เร็ว สวย ไอโควิดโดนอีกแล้ว หิวเลยหิวเลย แบบนี้ไม่ดีเลยผมพูดเลย แบบนี้ไม่ดีสุดๆอ่ะ ไปก่อนไปก่อนปล่อยปล่อยปล่อยไอ้ลุง มันมาแล้ว ตายไปคนนึงโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก โอ้มันจะเอาผมไม่ได้เลย โอ้โหไม่ได้เลยว่ะ ขวางทางด้วย ไล่เดี๋ยวผมเป็นบ้าอะไรวะเนี่ย คนอื่นมีเยอะแยะไม่ไล่วะมาซ้ำผมอีก เฮ้ย มันเอาว่ะ ผมไม่รู้ที่จุกแล้วด้วยว่าจะจุกไง วิ่งไปไหนดีก็ไม่รู้เนี่ย ตรงนี้มันโล่งมากเลย แทงหลังผมใช้ไปแล้วนะ ผมทำได้เท่านี้ <laughs> เพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่นานนะครับผมนะ ได้ประมาณนี้ ไอตัวนี้เพิ่งเจอครั้งที่สามเองเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะ เจอใน stream รอบนึง แล้วก็นอกรอบตอนที่เอ่ออัปเดตครั้งใหม่แล้วตัวนี้เข้ามาครั้งหนึ่ง แล้วก็ครั้งนี้ครั้งที่สามนะครับผม รีบช่วยเกิน มันมาปะเนี่ย มันมันชอบซ้ำผมอะไอหัวกลวยคนเนี้ย นี่เอาอีกแล้วอะ ไล่ผมไม่หยุดเลย โอ้โหยังจะโดน เรียบร้อยแล้วผมตาย โดนซ้ำ โดนประหารหัว แขนขาดเลย ขวดม่วงยังไม่ได้ใช้เลย ไม่คิดว่าจะโดน โอเคครับผม ก็ จบละตาหนึ่งพอดี <laughs> มาเล่นให้ดูตาหนึ่งแล้วกัน สำหรับอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่นะครับผมนะ โอเค เพื่อนเราไม่น่า โดนดึงหลังเลยนะ เสียดายไอโควิดอะ ไม่งั้นน่าจะเล่นได้อยู่ แล้วมาไล่ผมยับยับเลย มาไล่ซ้ำ ตัวนี้เป็น ฆาตกรที่ชอบซ้ำนะครับผมนะ ก็ไม่ได้ผิดกฎอะไรนะครับผม เป็นนิสัยชอบซ้ำเนาะ ให้ตายตายไปเนาะ นี่ไง อัปเดตใหม่นะครับผมเนาะ โอเค เป็นไงกันบ้างสำหรับการอัปเดตครั้งใหม่ล่าสุดนะครับผม ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลย สำหรับวันนี้นะครับผม ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกัน ก็ถ้ามีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม และที่สำคัญถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม see you.